การเปลี่ยนแปลงอันปฏิวัติของมนุษยชาติ จากยุคมืดสู่ยุคทอง กำลังเร่งตัวขึ้น ด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน มนุษยชาติกำลังเดินทางในการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งอย่างไม่เคยมีมาก่อน กระบวนการเลื่อนชั้นจากความเป็นจริงในยุคมืดสามมิติ ไปสู่ความจริงในยุคทองห้ามิติ การเปลี่ยนแปลงนี้ในความตระหนักรู้และความสามารถของมนุษย์ได้ดึงดูดความสนใจ และความหลงไหลทั่วทั้งกาแล็กซี การเลื่อนชั้นหมายถึงกระบวนการที่เพิ่มความถี่และเคลื่อนขึ้นผ่านมิติหรือความหนาแน่น สำหรับมนุษยชาตินี่หมายถึงการเปลี่ยนจากความจริงที่เต็มไปด้วยความกลัว ไม่เชื่อมต่อใน มิติสามไปสู่ความจริงที่เต็มไปด้วยความรัก มีความเป็นเอกภาพในมิติที่ห้าที่มีแต่ความสงบความอุดมสมบูรณ์และความตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณมากขึ้น เรากำลังเปลี่ยนจากความตระหนักรู้แห่งการแยกจากกันไปสู่ความตระหนักรู้แห่งความเป็นเอกภาพ การกระโดดทางวิวัฒนาการครั้งใหญ่นี้ทำให้สามารถเปิดใช้งาน ดี เอ็น เอ และความสามารถที่ซ่อนอยู่ของมนุษยชาติได้มากขึ้น ความสามารถของเรา ในความจริงของยุคมิติที่ห้าจะขยายออกไปอย่างมากเมื่อเทียบกับความสามารถที่จำกัด ที่มนุษย์ส่วนใหญ่มีในมิติที่สาม กระบวนการเลื่อนขั้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ และความก้าวหน้าของมนุษยชาติ บนเส้นทางกลับสู่แหล่งกำเนิด มนุษยชาติได้มาถึงจุดหนึ่งในการเติบโตของจิตวิญญาณมวลรวมที่เราพร้อมที่จะสำเร็จการศึกษาจากบทเรียนมิติที่สามของความเป็นสองฝ่ายและความตระหนักรู้ที่ขึ้นอยู่กับอัตตา การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่มิติที่ห้าได้เริ่มขึ้นแล้ว แม้ว่าความจริงของมิติที่สามจะยังคงอยู่ร่วมกันไปอีกสักระยะหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงนี้กำลังผลักดันมนุษยชาติเข้าสู่สถานะที่สูงขึ้น ด้วยการเข้าถึงความสามารถทางกายภาพและจิตวิญญาณที่ก้าวหน้า รวมถึงการรับรู้ทางจิตวิญญาณปัญญาและความเป็นเอกภาพที่ขยายไป การเดินทางที่เปลี่ยนแปลงนี้เข้าสู่ยุคทองมิติที่ห้าเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับทั้งมนุษยชาติและกาแล็กซี การรับรู้จักรวาล ปรากฏการณ์การยกตัวของโลกดึงดูดความสนใจอย่างมากไปทั่วกาแล็กซี ในขณะที่โลกและมนุษยชาติกำลังดำเนินการเดินทางเพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ จากยุคมืดมิติที่สามไปสู่ยุคทองมิติที่ห้า อารยธรรม จากต่างดาวที่ปรารถนาดีจำนวนมาก กำลังจับตามอง กระบวนการนี้อย่างใกล้ชิด การยกตัวขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับโลกเท่านั้น ทั้งดาวเคราะห์และสิ่งมีชีวิตจำนวนมากมีการยกตัวขึ้นหรือลงผ่านมิติต่างๆ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้การยกตัวของโลกมีความพิเศษเหนือกว่าคือ มันมักเกิดขึ้นขณะที่โลกยังมีผู้อยู่อาศัย สิ่งนี้ได้สร้างความสนใจอย่างมากในหมู่เหล่าอารยธรรมที่มีรากฐานทางจิตวิญญาณ ซึ่งสามารถช่วยเหลือมนุษยชาติอย่างสันติตลอดกระบวนการนี้ นอกจากนี้ โลกยังถือเป็นสถานที่พิเศษในกาแล็กซี เนื่องจากเป็นการทดลองด้านความหลากหลาย กลุ่มย่อยของมนุษย์ วัฒนธรรม และมุมมองที่หลากหลายนั้น หายากมากเมื่อเปรียบเทียบกับอารยธรรมอื่นๆ ที่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากกว่า ความหลากหลายของโลกทำให้เกิดความตระหนักรู้ถึงจักรวาลยิ่งขึ้น ทำให้การยกตัวขึ้นของมนุษยชาติเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับวิวัฒนาการของกาแล็กซีโดยรวม ในฐานะผู้อยู่อาศัยในแหล่งรวบรวมสติปัญญาสิ่งที่มีชีวิต มนุษย์จึงดึงดูดความสนใจจากกาแล็กซีจำนวนมาก การตื่นรู้ครั้งใหญ่ของเราได้ประกาศถึงขั้นตอนใหม่ในการพัฒนาสติปัญญาและความสามารถของเรา การยกตัวขึ้นให้คำมั่นสัญญาว่าจะปลดล็อกศักยภาพของมนุษย์ที่อยู่เฉยๆ ด้วยเหตุนี้ ผู้สังเกตการณ์ที่ปรารถนาดีจำนวนมาก จึงให้ความสนใจในการยกตัวอย่างสันติ ของมนุษยชาติไปสู่ภาวะแห่งการดำรงอยู่ที่สูงขึ้น ผู้มาเยือนจากใกล้และไกล ในขณะที่มนุษยชาติใกล้เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ สู่มิติที่สูงขึ้น เราสามารถคาดหวังว่าจะมีผู้มาเยือนมากมายจากหลายระบบดาวที่มาด้วยความสนใจอย่างยิ่ง ในกระบวนการยกตัวของเรา กลุ่มที่โดดเด่นที่สุดที่จะเข้าร่วมมีดังนี้ กลุ่มดาวลูกไก่ พรีเดียน ต้นกำเนิดของชาวกลุ่มดาวลูกไก่ มาจากกระจุกดาวลูกไก่ ที่ซึ่งประกอบด้วยดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ต่างๆนับพันดวง พวกเขามีวิวัฒนาการสูง มีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาจิตวิญญาณและทำให้มนุษย์ดีขึ้น ชาวกลุ่มดาวลูกไก่นั้นเข้ามาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของโลกเป็นพันปีแล้ว และจะมามอบคำแนะนำให้กับมวลมนุษย์ ระหว่างการ Ascension ชาวดาวลูกไก่หลายคนในปัจจุบันได้มาอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรา โดยอวตารลงมาในร่างมนุษย์ พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือในการเปลี่ยนผ่านของโลก ชาวดาวลูกไก่ จะนำพาจิตวิญญาณแห่งความรัก การดูแลเอาใจใส่ และปัญญามาสู่โลก ชาวดาวซิลิอุส ชาวดาวซิลิอุสมีต้นกำเนิดมาจากระบบดาวซิลิอุส ซึ่งประกอบด้วยดาวซิลิอุส A B และ C พวกเขามีวิวัฒนาการขั้นสูงในด้านการรักษาบำบัด และนำพาพลังงานอันทรงพลัง ที่มุ่งเน้นไปในการ Ascension วิวัฒนาการ และการรับรู้ ดาวซิลิอุส เข้าใจความขัดแย้งของมนุษย์ระหว่างกายภาพกับจิตวิญญาณ พวกเขาทำงานเพื่อสร้างสมดุลของพลังงานเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในตัวบุคคลและสังคม ชาวดาวซิลิอุสเป็นปรมาจารย์ด้านการเปลี่ยนมิติ และจะมาเป็นโค้ชให้กับมวลมนุษย์ในระหว่างการก้าวกระโดดในการ Ascension กลุ่มที่เดินทางล่อนเล่ไปเรื่อยๆไม่มีระบบบ้านเกิด Wandering Group Without Home System นอกเหนือจากผู้มาเยือนที่มาจากระบบดาวอย่างซิลิอุสและดาวลูกไก่ เรายังอาจได้รับการต้อนรับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากระบบดาวเคราะห์ใดๆเป็นการเฉพาะ กลุ่มที่เดินทางท่องเที่ยวอย่างอิสระในกาแล็กซี่โดยไม่ได้ปักหลักในโลกใดโลกหนึ่ง เนื่องจากพวกเขาไม่ได้ยึดติดกับสถานที่ใดเป็นพิเศษ สิ่งมีชีวิตที่เดินทางล่อนเล่ไปเรื่อยๆเหล่านี้จึงมีพัฒนาการทางเทคโนโลยียานอวกาศ และทักษะการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวไปในระยะทางอันห่างไกล ความคล่องแคล่วนี้จะทำให้พวกเขาสามารถปฏิสัมพันธ์กับอารยธรรมที่หลากหลาย และสะสมภูมิปัญญาที่ไม่เหมือนใคร สิ่งมีชีวิตที่เดินทางล่อนเล่ต้องมีความสามารถในการคิดหาวิธีและมีความยืดหยุ่น เพราะพวกเขาไม่ได้รับความสะดวกสบายและทรัพยากรอันเกิดจากการมีดาวเคราะห์เป็นบ้าน พวกเขาปรับตัวเพื่ออาศัยอยู่ในยานอวกาศของตนอย่างเต็มตัว โดยอาศัยการพึ่งพาตนเอง วิถีชีวิตแบบนักพรตนี้จะช่วยให้พวกเขามีสมาธิจดจ่ออยู่กับวิวัฒนาการ ทางจิตวิญญาณและการรับรู้ เราอาจพบว่าปรัชญาแบบไม่ยึดติดกับวัตถุ และการปลีกตัวออกจากสิ่งครอบครองทางกายภาพนั้นไม่คุ้นเคยกับเราในตอนแรกๆแต่ประสบการณ์ที่กว้างขวางและความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณของพวกเขา สามารถสอนพวกเราถึงวิธีคิดใหม่ๆได้ ตัวอย่างของพวกเขา ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์แสวงหาความจริงและการเติบโต แทนที่จะสะสมความมั่งคั่งและสิ่งครอบครองต่างๆการได้พบเจอกับพวกเขาอาจทำให้เราตระหนักได้ว่า ชีวิตอันมีความสุขนั้นไม่จำเป็นต้องถูกจำกัดอยู่แค่บนดาวเคราะห์ใด ดาวเคราะห์หนึ่ง เช่นเดียวกับ ที่ผู้มาเยือนเหล่านี้ได้เดินทางมาเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ทั่วกาแล็กซี่ เราก็สามารถขยายวิสัยทัศน์ของเราออกไปให้เกินขอบเขตของโลกเราได้เช่นกัน วิถีชีวิตแบบนักเดินทางของพวกเขา บ่งบอกถึงอิสรภาพอันเกิดจากการไม่ยึดมั่นหรือผูกติดกับสถานที่ใดเป็นการเฉพาะ ผู้มาเยือนเหล่านี้นั้นเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและสนใจที่จะดูว่าเราจะทำการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไร นี่เป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยอันน่าตื่นเต้น ของเราไปสู่ความมั่งคั่ง และอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้น ดังนั้น จงมีส่วนร่วมในการเดินทางที่เปี่ยมไปด้วยความหวังนี้ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณ เชื่อมโยงกับผู้อื่น และให้เราสร้างเส้นทางที่จะ กระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นไปด้วยกัน การมีส่วนร่วมของคุณนั้นสำคัญมาก คุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจนี้หรือเปล่า ร่วมกับเราในการเดินทางที่ชวนให้ตื่นตาตื่นใจของการเติบโต และการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เรารักคุณสุดหัวใจ เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ อโฮ ออโรลาเล ทูตแห่งสหพันธ์กาแล็กซี่